อะไรครับคุณแม่ครับ อันนี้ทำอะไรครับกีเข่า
กี้เข่าแล้ว สิกี้เข่ากับบองปลาแดกตัว
ปาด
ว้า
ใส่ประเดี๋ยวหลายๆได้ไหมเด้อ
เอาปลาแดกบอยใส่พร้อมอยู่เดี๋ยวนี้
งานครับ
ไม่
ยังเขาสูตร
เอาเข้าสูตรนั่นกันก็เอามาใส่ได้พี่ไอ้เอาปลาแดกเข้ามาใส่ใบ
คน
อุ่นเลย
คนมักประเดียกเนาะ อย่าไปจับขี้ทานไฟเด่นเด้อน้องไอเด้อมันห่อนแน่นอน
แล้วที่ทีมว่าด้วยที่จ้าเบน
โอ้โห ว่ามันโคก วันนี้เรามีเมนูข้าวกี่นะครับถ้าประเดียกพอดี
ถ้าเอาใส่ปลาแดกบองใบแล้วใบกี้ไปเลย
คนนะ คนนะ ธรรมดาที่ไหนล่ะนี่
เสาจีเดี๋ยวปะคะ
อะไรนะ
มันบ่ายจีได้อย่างเดียวเหรอคะ
โอ
มันเช้าจีไม่ได้
้โห
โอ้ย
มุกซะบ่นี่
บ่ธรรมดาดิหนุ่มไงบ่ธรรมดาเด้อเอ้ย
ปาด บ่ต่าง บ่แตกต่างกันดอกก็อันมุกธิดา
โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเด้นี่
โอ้
ซีเกตเด้นี่
บ่มุกดอกนี่กาบหอย
ไอ้ซีเกตเด้นี่
ลองเบิ่ง
บ่ธรรมดาเด้
มุกน้องไอ้ครับเอาแต่แบบทุกคนอึ้งไปเลยอ่ะแบบพืชบ่ถึงอ่ะ
คนบ่ คนบ่ปากบ่เว้ามาสร้างเป็นตาหนายปานนี้แท้ อ่าโอเคเราสิให้บาย ปลาแดกยายสิบายปลาแดกให้เรา
ยัดใส่บ่ครับแม่
ยัดใส่ให้ตัวสิบายว่าแม่นสิบายบ่
ครับ บายครับ
อืมบ่ธรรมดาเลยบัดนี้นั่นกับมวนเต้นนั่น อิหยังกว่า
กินดองแฟนเก่าบ่ครับ
อืมกินดองแฟนเก่ากับมวน แล้วลองได้อารมณ์ค่ะ
โอ้ยเมลอน แล้วก็จับจีใช้เข่าใช่ไหมพี่ครับข้างหลังผม
ได้ล่ะ เอาบินลงมาหาเลยถึงหล่อน
จีเข่าถ้าใครยัดใส่ปลาแดกครับกินข้าวเช้าๆกับบรรยากาศร่มเย็นๆ
หนาวหนาวมันเนี่ย อากาศเย็นๆ
มื้อนี้รู้สึกว่าสิบ่หนาวธรรมดามันหนาว
<laughs>
นี่ครับแม่รุ่นกำลังจีข้าวนะครับ
พวกกันไอ้ไว้ยังว่าไอ้ไอ้ว่าย้ายบ่หนาวสิพะนาว่า ถ้ากันหนาวหุดตัวยอแต่เงียอยู่โอ้ยผู้สาวยังไดสิไปหาจักหนาวอะ
นี่ มันที่มีอ่า ก้อนพิเศษอยู่
ไว้หลายก้อนอยู่พิเศษ
บ่ครับ
แม่น เฮ็ดก้อนพิเศษให้สี่ห้าก้อนบ่ได้
นี่แม่เฮ็ดแบบพิเศษ
สำหรับผู้มักปลาแดกบอง
ผู้จี้เขาไหม
เขากี้เขากี้ใบ
ปลาจี้ท่าปลาแดก
ใบประแดกบ้อง
ป๊าดนี่แม่พี่น้อง ปลาจี้น้องไอ้
พิเศษสิทธิ
นั่นละ ของหมัก
แม่อรุณงำแสง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดผ่านมาแถวนี้มาหากินข้าวจีกับน้องไอ้เด้อครับ หันมาท่านเด้มาว่าท่านน้องไอ้กินวันนี้จ้ะ
มาท่านมามาท่านถูกบ้าเพ่กิน
เสีย
บ่ได้กินง่ายๆเด้
อืมบ่เหลือ
ข้าวจี่ค่ะ
กินข้าวกีอันนี้แม่งนานี่มันยังนี่ลูกคือยัง
เลือกพี่ไอค่ะ
เค้กพีไอค่ะเค้กไอศครีมตั้งแต่เมื่อคืนพากันกินบ่หมดเค้กสองก้อน ก้อนนี้แม่นพ่อแดงแม่นุชซื้อให้เนาะ ก้อนเมื่อคืนนี่แม่นพ่อผู้แม่พึ่งพี่มังกรน้องธิดาซื้อให้พี่ไอ ครอบครัวศรีวิไลซื้อให้ ถาดปักใหญ่หนึ่งพี่ปรารถนากับน้องธิดาเล่าวเฮ็ดให้ แซ่บบ่ธิดา
ค่ะค่ะ
ด้านนั้น พี่ปรารถนากับน้องไอ้ล้างถ้วยล้างจาน ทางนี้ตาสมหวังกำลังสิบีบข้าวปุ้นสู้หลานกินค่ะเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวปุ้นน้ำกัน
อุปเวศ
ตาหวังสิเอาบุญ บีบข้าวปุ้นสู้ลูกสู้หลานกินค่ะมื้อนี้สิบีบข้าวปุ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่าซั่นว่า สมซื่อตาสมหวังคนเลี้ยงหลานเนี่ยค่ะ สิบีบข้าวปุ้นสู้ลูกสู้หลานกิน เบิ่งหน้าแหน่หลานสาวยายหันมาแหน่แต่ละคนแม่ เพื่อนมีแต่ผู้งามๆเด้อหลานยายอรุณค่ะมีแต่คนสวยๆ สวยแล้วบ่แล้วเด้อ จากความพร้อม สวยและเก่งและเป็นคนฮู้ผู้ดีนำเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อจ้าเด้อ แม่นบ่ธิดา
แม่ค่ะ
เพื่อนแม่นบ่พี่ไอ้ แม่นบ่พี่ปรารถนา นานเห็นบ่ยายรุ่นบ่ได้เว้าเอาเองเด้อหลานก็รับรองแล้ว <laughs> บู๊ยมีการรับรองเอากัน <laughs> ธรรมดาที่ไหนธิดาเฮา <laughs> นี่คนมีหลานสาวผู้งามเนาะก็ต้องว่าตัวเนาะ ยายยายหลานสาวยายผู้งามแหม่ มื้อนี้เฮาเสียดหยังก่อนลูกหล่ะ
เออ
เราจะกินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะทำพิธีบวงสรวง
ว้าย
มื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยังพี่ไอ้ เฮาสิไปเฮ็ดหยัง ไปถ่าย ทำหนังเรื่อง
หนูไปหาของให้ยายลุงก่อนนะ